มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สงกรานต์ เคลื่อนไหวแล้วนะคะ หลังชาวโซเชียลติง เที่ยวจนลืมลูกค่ะ หลังจากที่เป็นประเด็นให้ชาวโซเชียลต้องสงสัย และตั้งคำถามกับนักธุรกิจหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์อดีตสามีของนางเอกสาวแอฟทักษอรแล้วก็คุณพ่อน้องปีใหม่นะคะ ที่เพิ่งจะผ่านวันคล้ายวันเกิดของบุตรสาวไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะ แต่เจ้าตัวกลับเงียบหายไร้วี่แววการเฉลิมฉลองแล้วก็อวยพรบุตรสาวลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ในขณะที่ชาวโซเชียลต่างก็พุ่งประเด็นไปที่คลิปของหนุ่มสงกรานต์กับสาวแมทภีรนีย์หวานใจคนใหม่ ที่ไปเที่ยวชมไร่ทานตะวันว่าคุณพ่อนั้นเที่ยวจนลืมลูกไปแล้วค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะ 6 มกราคม 64 หนุ่มสงกรานต์ก็ได้เคลื่อนไหวเพื่อสยบข้อกล่าวหา โดยการลงภาพแล้วก็คลิปของบุตรสาวสุดที่รักนะคะ ที่ไปเฉลิมฉลองวันเกิดที่บ้านของตนเอง พร้อมด้วยครอบครัวค่ะ ซึ่งหนุ่มสงกรานต์ก็ได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Happy Birthday ลูกสาวไม่ต้องอวยพรอะไรมากเซียนกว่าป้าป๋าตอน 6 ขวบเยอะ และนี่คือภาพในคลิปนะคะ งานนี้ชาวโซเชียลเข้ามาอวยพรวันเกิดให้น้องปีใหม่ย้อนหลังอย่างล้นหลามค่ะ ในขณะที่บางคอมเมนต์ก็กล่าวชื่นชมหนุ่มสงกรานต์ พร้อมบอกว่าพ่อลูกผูกพันจะอวยพรวันไหนก็ไม่ต่างกันค่ะ เห็นแบบนี้แล้วชาวโซเชียลคงหายสงสัยแล้วก็หยุดตั้งคำถามกับหนุ่มสงกรานต์แล้วนะคะ และอย่างไรก็ตาม ทางมดข่าวพาเพลินเองขออวยพรวันเกิดย้อนหลังให้กับน้องปีใหม่อีกครั้งเช่นกันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ